อุ้ย ฝนไม่ตกหนักทีวะหัวมันแปลกๆนะอันนี้คือหัวมันเป็นไม่ใช่หมูแต่ข้างบน มันหัวหมูนะหัวหมูหันว้าว น่ากินโคตรเลยไม่ใช่รถแบบ VIP นะเป็นรถโดยสาร
25 วันพี่เขาจะคลอดแล้วค่ะ
ดีใจด้วยเย่
เหมือนอาหารในโรงเรียนหนูเลย
ก็เนี่ยดีแล้ว โอเคเดี๋ยว บอกแผนคร่าวๆนะครับตอนนี้คือเที่ยวบินที่ผม จะเดินทางกลับฮานอยอะแจ้งมาว่ามีพายุนะครับบางไฟล์บินเนี่ยถูกยกเลิกไปจำนวนมากเลย ผมก็เลย เปลี่ยนแผนการเดินทางครับก็ จะ เดินทางกลับทางรถโดยสารนะครับก็น่าจะเป็นการนั่ง รถจาก ที่ซาปาเนี่ย ไปลงที่เดียนเป็นฟูระหว่างไปเดียนเป็นฟูเนี่ยผมจะ เอาเสื้อไปฝากน้องตูตู้ นะสาว เซลาแต่ว่าอยู่ไรเชาแล้วนะครับ อ้าวจะบอกเสื้อหายเดี๋ยวเอามาก่อนนี่ Happiness is traveling นะคิดถึงตูตู้เสมอ เราต้องแยกออกมานะครับแล้วก็ อีโต้จะไปด้วยนะครับ ก็ระหว่างทางเนี่ยก็น่าจะแวะที่ไรเชาหนึ่งที่แล้วก็จะไปถึงที่เดียนเป็นฟูประมาณดึกๆเพราะว่า เที่ยวรถจะมีราว3 โมง ตอนบ่ายก็น่าจะไปถึงนู่นประมาณ 2-3 ทุ่มนะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่าตอนที่เราเดินทางขึ้นเครื่องเนี่ย หลายคนเป็นห่วงผมหนึ่งก็คือเรื่องสภาพดินฟ้าอากาศเช็คให้ดีนะครับเพราะว่ามีมรสุมเข้าพายุเข้าการเดินทางตามเส้นทางมันอันตรายแล้วไม่ว่าจะเป็นฝนหรือแม้กระทั่งลมแล้วก็กิ่งไม้หรือก็อะไรเนี่ยมันหล่นลงมาหินอะไรเงี้ยอันตรายจริงแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนฝากมาก็คือเห็นผมไปซื้อ มีดตามชนเผ่ามาแล้วมันไม่ใช่มีดเล็กๆมันไม่ใช่มีดสั้นๆเป็นมีดยาวๆไม่ว่าจะเป็นมีดนี่ ตอนนี้เลยที่ไปที่ กาบัง คือเวลาเอาโหลดใต้เครื่องเนี่ย มันสามารถทำได้แต่ว่าต้องแพ็คให้ดีนะครับ แล้วก็เวลาผมเคยเอามีดเนี่ยขึ้นเครื่องเนี่ยเพราะผมจะเอาไอเนี่ยผ้าเทปอะ พันแล้วก็จะไปใส่ตัวกันกระแทกที่สนามบินมันจะห่อหุ้มอย่างดีมากคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยโหลดใต้เครื่องได้นะครับอันนี้คือ ผมเนี่ย ไปหาซื้อไอ้ตัวกันกระแทกกะว่ามีดมันจะเกิดความเสียหายใช่ไหมแล้วก็พันแล้วก็สกอตเทปพันคราวนี้มันไม่มีตัวกันกระแทกนะครับในเวียดนามไม่มีเลยที่เป็นฟองน้ำที่ว่าเราเวลาเราใส่วัสดุกันกระแทกคือไม่มีผมก็เลยเอาถุงพลาสติกที่ผมพกมาจากประเทศไทยมันเป็น ถุงอย่างนี้ ถุงไอ้ เก็บขยะอย่างใหญ่เพราะว่าผมกลัว ว่าเวลาผมเดินทางเนี่ยฝนมันตกแรงผมก็จะเอาคลุมหัว <laughs> คุดไปอยู่ในนี้เลย ใหญ่มาก นะเป็นไงเวอร์วังอลังการไหมแล้วก็ใส่กระเป๋า เดินทางมากกว่าครับเป็นกระเป๋าที่ผมมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋าใหญ่นี้ก็ใส่ได้อยู่นะ ไงอ่ะแล้วผมก็พกติดตัวไว้พกถุงไม่ผิดหวัง ป้องกันได้ <laughs> ถุงดำ นะก็เลยเอาแบบซื้อมาแพ็คหนึ่งเยอะมากกะว่าเดี๋ยวมันคงขาดแล้วจะใช้ไงก็เลยเอาประมาณ 2-3 ถุงเนี่ยเอามาตั้งให้ใหญ่แล้วก็พัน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 แล้วก็เตะพันก็จะได้แบบนี้นะอันนี้คือไอ้มีดที่ว่าเขาเจียให้แล้วที่กระบังนะส่วนอีกเล่มอีกด้ามหนึ่งอีกเล่มหนึ่งนะอันนี้เป็นมีดเขาควายนะครับ อย่า คืออะไรคุณก็ข่วงอ่ะเขาว่าเพราะว่ากฎหมายในเวียดนามเนี่ยคือแรงมากเวลาพกอาวุธมีดเนี่ย ไปตามชุมชนหรือไปตาม สถานที่ที่มีคนพลุกพล่านเนี่ยแล้วก็เป็นมีดอะไรก็แต่คือกฎหมายเขาจะแรงถ้าโดนจับก็คือหนักเลย วัตถุประสงค์ก็คือถ้าเป็นชาวบ้านเนี่ยเมาหาเรื่องหรือเงี้ยโอ้โหหนักแต่ผมเนี่ยคือนักท่องเที่ยวแล้วก็เวลาผมเอามีดเนี่ยผมก็จะบอกกับคนที่ขายมีดว่า ให้ห่อพลาสติกหรือห่ออะไรก็แล้วแต่ให้มันแน่นอย่าแบบให้มันแบบพร้อมใช้งานเพราะว่า บางทีเนี่ยเราเดินทางเนี่ยเขาเห็นเราทำพกไปเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันบางทีไม่จำเป็นเพราะกฎหมายเขาคุ้มครองอยู่แล้วใช่ป่ะ ก็เลย ซ้ำอีกทีหนึ่งอันนี้คือเขาเอาไอ้เนี่ยกระสอบแบบพันมีดนะครับที่หลายคนเห็นนะครับตอนที่เราเอากระสอบพันมีดพันหนาอยู่แล้วก็คือสอบหนึ่งลูกแล้วก็เอาเชือกผูก อันนั้นผมคิดว่าหนึ่งก็คือเป็นการ save ของเขาแหละนะกฎหมายเขาก็น่าจะอารมณ์รวยอยู่เราเป็นนักท่องเที่ยวเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วผมก็จัดการพันนั้นเรียบร้อยนะ จากที่ว่าจะโหลดใต้เครื่องก็ไม่ได้โหลดแล้วนะครับเพราะว่า พายุเข้าผมก็เลยทำการ เปลี่ยนแผนดีกว่าเพราะว่าความปลอดภัยนี้คือสำคัญที่สุดนะแล้วก็ที่สำคัญผมมา กึ่งกลางระหว่างการเดินทางถ้าย้อนกลับไปก็ไม่น่าจะมีอะไรไปลุ้นเอาข้างหน้าดีกว่านะครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการดื่มสุราในการขับขี่รถของคนเวียดนามนี่ก็โทษหนัก นะครับถ้าเกิดคุณดื่มในปริมาณที่เกินกำหนดของเขา เนี่ยโอ้โหหนักมากนะ ปรับนี่คือหลักหมื่นเลยนะถ้าที่ฟังแล้วก็หมวกกันน็อกเนี่ย ก็ถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์แล้วคุณไม่ใส่หมวกกันน็อก โทษก็หลักปรับหลายพันอยู่เขาจะตรวจละเอียดยิบเลยแล้วรู้สึกว่าประชากรในประเทศเวียดนามนี่คือเขาก็จะไม่ ฝืนเรื่องการขับขี่อะไรเงี้ยเวลาผมไปดื่มผมจะดื่มแค่หน้ากล้องนิดหน่อย หลังกล้องก็ไม่ดื่มนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติถ้าดื่มมันมีช้อยอย่างหนึ่งก็คือเรียก รถแท็กซี่มารับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ฝากไว้ที่บ้านคนรู้จักแล้วก็เดี๋ยวเช้าเขาก็ขับมาส่งหรือไม่งั้นเราก็ขับไปเอาคืออันนี้คือทางออกที่ผม บอกทุกคนก่อนเวลาผมไปเนี่ยแล้วมันติดลมเงี้ยคือ หนึ่งก็คือนั่งรถกลับหรือไม่ก็นอนบ้านนู้นเลยนะแล้วก็มีสาวนัดอีกแล้ว <laughs> บอกให้ไปนอนบ้านเธอแล้วก็เดี๋ยวเธอจะ ทำอาหารเลี้ยงแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาคุยแบบเดิมผมกลัวเมามากผมก็ บอกมีแต่ว่าผมขออ่อนนะช่วงนี้ผม ลดเรื่องแอลกอฮอล์กินได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้า เลยตามเลยก็คงกินไม่เยอะแหละเพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายมันต้องการ พลังแล้วก็ต้องการแบบมีสติ ในการที่เดินทางให้รอดปลอดภัยเพราะว่าผมมีทริปที่รออยู่อีกหลายทริปอยู่เพราะว่ามีคนนัดมาเยอะมากนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว วันนี้นะ เตรียมตัวขึ้นรถโดยสารแล้วก็เดี๋ยวจะไป เดียนเบียนฟูครับ มีคนรออยู่ นั่นแหละเดี๋ยวเก็บของเราไปกันนะครับ ทุกคนครับฝนตกเฉยเลย จริงๆแล้วมันน่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมได้ยินเสียงฝนนะตกดังมากเลยกระทบ กับหน้าต่างแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะตกยันเช้าแต่ตอนเช้านี่ไม่หนักแต่ว่ามันแค่ปล่อยๆบรรยากาศมันเลยไม่ค่อยคึกคักรถที่สัญจรไปมาคือมันเลยน้อยไง ผมเองก็โชคดีมากเลยเมื่อวานที่ได้ออกไปเที่ยวกับมีโต๊ะนะด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่เปียกฝนแต่ถ้าเกิดไปวันนี้คือรับรองว่าสุดนะเปียกแน่นอนนะ วันนี้ผมจะเดินทางออกจากเมืองซาปาในช่วงเวลาบ่าย 3ตอนแรกกะว่าจะ เดินเล่นหรือขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวสักนิดหนึ่งแต่ว่าอย่างนี้คือไม่ไปแล้ว อาจจะเอากระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้แล้วก็นั่งรอรถมาปั๊บแล้วก็ไปไลเชาเลย จากนั้นแล้วก็ไปรู้ในไลเชาต่อนะครับว่าจะเจอตุ๊ตู้ไหมแต่น่าจะเจอแหละจะนัดให้น้องมาหาแล้วเอาเสื้อแล้วก็ได้พูดคุยกันจากนั้นแล้วก็จะถึงเดียนเบียนในช่วงเวลายามค่ำคืนภาวนาอย่าให้ฝนตกตลอดเส้นทางเลยนะครับเพราะว่าเรามีเรื่องราวการเดินทางรออยู่ที่บนเส้นทางในเวียดนามตอนเหนือนะครับ อาจจะไปหาข้าวกินก่อน แล้วก็หากาแฟกินก่อนนะครับร่มก็ น่าจะได้เอามาอยู่เดี๋ยวต้องกลับไปเอาร่มบนห้องแล้วก็เดี๋ยวเดินไป โซนกันนู้นนิดนึงครับมีตลาดเช้าไม่รู้ว่าเช้าๆนี้เขาจะมาขายของหรือเปล่าเดี๋ยวรอชมนะครับ ทุกคนครับ ฝนตกนะก็ไม่เป็นไร มีโต๊ะก็ ยังอยู่บนห้องอยู่เลย มาดูตลาดเช้าวันฝนตกกันดีกว่าโอ้โหดู คือมันตกไม่แรงก็จริงแต่ว่ามันก็เปียกถ้ายืนนานๆนะครับมันไม่ใช่หมอกไม่ใช่เหมยเมื่อวานผมว่ามันเป็นคล้ายๆกับ หมอกหรือเหมยอะมันไม่ใช่เนาะเดี๋ยวนะ ฝนหยดตลอดเลยว่ะ เขาขายอะไรบ้างอ่ะก็คงขายเป็นพวกผักพวกอะไรนี่แหละแต่คราวนี้ผมคงไม่ได้ซื้อนะผมจะมาหาข้าวกิน ดูชาวบ้านชาวช่องดูดิ ต้องใส่ชุดกันฝนมันแปลกตาเดี๋ยวถ้าเกิดตกหนักๆผมกำลังสงสัยว่าเขาจะมาขายไหมเนี่ย ไปดูตลาดเช้ากันปะ อุ้ย ฝนไม่ตกหนักทีวะ พายุเข้าจริงด้วย ต้องยืนขายของเลย เป็นผักทั่วไปอ่ะไม่มีพวกเนื้อพวกอะไรเลยเนาะ หน่อไม้ก็มีแตงก็มีฟักทองก็มีหนาวแล้วครับเนี่ย หิ้วมาจากป่าเลย ดูก่อน <laughs> ขายยากต้องยืนทนขายครับอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเช้ามากนะก็สายๆแล้วอะ ส่วนผลไม้เป็นก็ดีอันนี้ผักสดๆอร่อยนะผมชอบมาก ผักนี้เป็นผักที่อร่อยมากๆเลย อันนี้ผักขาวตองเห็นใบก็รู้แล้ว มันเป็นผลไม้คล้ายๆเป็นลูกท้อมากกว่าลูกท้ออันนี้ผักโซโยเต้ก็น่ากินนะข้าวโพดก็เป็นสดๆ พริกหยวก เขาก็เรียกให้ซื้อนะ หน่อไม้นี่ก็น่าซื้อมากที่สุด น่าจะ ไม่ได้ซื้ออะไรแล้วครับงี้มันไม่มีอะไรละ นี่เป็นตลาดเช้าอีกที่หนึ่งนะครับทุกคน ก็ของก็มีไม่เยอะ นะครับ น้อยอยู่นะครับจริงๆมันจะมีพวกขายไอตัวแบ้ด้วย มีแต่ผักนี่แหละแล้วก็ พริกดอง คือฝนตกไงตลาดเช้าตรงนี้ที่ว่าผมมาอยู่เนี่ยจริงๆแล้วของจะหนาแน่นกว่านี้คือไม่เยอะ เนื้อแบ้นะครับ เนื้อหมูหรือเปล่าไม่แน่ใจเนื้อวัวหรือเปล่าน่าจะใช่อยู่ เนื้อแบ้นี่เนื้อแบ้หัวแบ้ กินแบ้ได้อยู่ อันนี้เนื้อวัว นี่ก็เนื้อวัวเดี๋ยวไปเดินดูข้างๆหน่อย อ๋อนี่ตัวปูตัวกุ้งสดๆเลยโอ้โห มีกุ้งแม่น้ำเลยครับ เห็นไหมแล้วก็จะมีกุ้งที่เป็นคล้ายๆกับ กุ้งกุลาดำก็มี ตัวปูก็เป็นปูนี่น่าจะเป็นปูห้วย แล้วก็เป็นปลาเลี้ยง ปลาลากกล้วยก็มี ปลาทะเลก็มีหอยกาบใหญ่ๆก็มี ปลาหมึกก็มี นั่นไก่ ก็มี หางจะเป็นหางหมูแหละ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูกัน ผมเป็นของกินแล้วผมจะไปกินขนมปัง แวะมาซื้อร่มครับหมวดจำเหมยเนี่ยก็คือ 110,000 นะครับเดี๋ยวไปกันต่อมันดีมากเลยมันพับอัตโนมัติ <laughs> ทุกคน ดูภาพมุมล่างครับ ผมมาซื้อร่มนาในเวียดนามนะครับมันดีมากเลย ถามว่ามันดีมันดูแข็งแรงมากเลยลองดูนะครับ ผมลองปิดเปิดปิดเปิดแล้วมันดูแข็งปักเลยไอ้ร่มที่ผมใช้อยู่มันเป็นร่มบางๆอ่ะ โดนลมทีมันเงิบอ่ะ <laughs> มันเงิบแล้วมันก็ ไอ้ตรงปลายร่มมันหลุดหมดเลยแต่ว่าไอ้นี่มันดีมากเลยมันกดปิดเปิดได้อัตโนมัติแล้วมันหุบได้ลองดูนะดูนะ ดูนะเดี๋ยวผมจะหุบให้ดูนะกลางคนเลย ดูนะ เปียกเดี๋ยวเปิดร่มก่อนนะครับแล้วกดปิดเปิดอัตโนมัติเปียกเลยเว้ยเอาโอเคเดี๋ยวเจอกันบ้านหลนบันน่าจะเป็นหมูนะตัวดำๆใช่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตรงหัวมุมที่อยู่ตรงตลาดนะครับก็เดี๋ยวมากินได้ มาดูที่ย่างกันครับ ปั๊บ เดี๋ยว มันไม่ใช่หมูแล้วมั้งเนี่ยอันนี้คือคงเป็นแค่ภาพปิดไม่ใช่คำโฆษณามั้งเนี่ย หัวมันแปลกๆนะอันนี้คือหัวมันเป็นไม่ใช่หมูแต่ข้างบน มันหัวหมูนะหัวหมูหันก็ยังไม่ย่างด้วยถ้าเย็นนี้อาจจะได้เห็นอยู่เพราะประมาณเย็นน่าจะมีการปิ้งอยู่แต่ว่าผมไม่ได้มาไง น่าจะเป็นหมูนะเพราะว่ามันอันใหญ่อยู่อะ หั่นข้างนอกเลยอะนะครับเขาขายตอนเย็นครับผมไม่ได้แวะมาโซนนี้เลยผมไม่รู้ไงว่าเขาขายหมูหัน แล้วก็ หมาหันด้วยมั้ง <laughs> ตรงนี้ผมไม่ได้มานะครับอยู่ซาปา2-3 วันเนี้ยผมก็เลยออกมาเดินหาร้านกาแฟเดี๋ยวจะกินข้าวมันเคยจำได้ว่าเคยมากินข้าวแถวๆนี้อยู่เมื่อตอนก่อนที่มา เนี่ยน่าจะเป็นร้านนี้แหละผมเคยมาอยู่ ใช่แหละมาดูสาวทำแบงค์หมี่ดีกว่า นะครับร้านนี้คือเขามีขนมปังเองนะครับเนี่ย สูตรการทำแบงค์หมี่ของสาวที่นี่ครับก็คือจะมีไข่แล้วก็จะมีเนื้อย่างแล้วก็จะมี ส่วนผสมของพวกไอเนี่ย หมูยอแล้วก็ไส้กรอกอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีเคบับด้วยเห็นไหมทุกคน อันนี้ร้านนี้เป็นน่าจะเป็นร้านส่งเลยนะครับในส่วนของขนมปังเพราะว่าด้านหลังผมเนี่ยคือ ขนมปังล้วนๆเลย ดูสูตรการทำนะครับสาวสวยทำให้กินก็ต้องลองดู หวังว่าคงเป็นหมูสาธุ จะไม่ถามเพราะงั้นเดี๋ยวจะคอแข็ง เขารู้นักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเยอะเขาคงไม่ทำเนื้ออย่างอื่นหรอก ว้าว ไข่ครับ เขาไข่เจียวด้วยอ่ะ จะให้ดูก่อน มันฝรั่งเต็มไอ้ขนมปังเต็มเลยเนี่ย เป็นร้านส่งจริงนะ ใส่ซอสกับมายองเนสนะครับทุกคน แล้วก็จะมี แตงกวา แล้วก็จะมี แครอท กับหัวไชเท้า นะครับใส่เข้าไปมีผักชีด้วย อาหารเช้าง่ายๆครับในเวียดนามมีเยอะก็คล้ายๆกับข้าวจี่ที่ลาวครับอันนี้คือต้นตำรับแล้วอ๋อเขาใส่นี่ด้วยไง เนื้อย่างก็คือ เคบับที่ผมบอกอะแต่เขาใส่เนื้อย่างด้วยน่ากินว่ะอันละ40นะครับ40ปีเป็นเงินก็ประมาณ ไม่ถึง100นะครับ ประมาณ60 บาท จากนั้นเขาก็ป๊อป ไข่สุกน่ากินมากเลย เห็นไหม ผมกำลังเล็งว่าเขาจะไปใส่กับขนมปังผมตอนไหนตอนแรกผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไปใส่ กับขนมปังตอนที่เขาเอาเครื่องยัดเข้าไปข้างในเอาลองดูนะครับ จะแม่นคือกันไหม นี่ ลองเบิ่งเฮ้ยจริงด้วยว่ะ ว้าว น่ากินโคตรเลย จะจ่ายตังค์นะครับ 40K เรียบร้อย มาดูหน้าหน่อยดูหน้าสาวก่อนจ่ายตังค์ พอดีรถโดยสารเลยไปแล้วครับเราเลยต้องรีบนั่งแล้วก็เพื่อที่จะเดินทางไปจุดหนึ่งจุดนะครับ ก็
50 50 thì đắt quá à?
50ใช่ไหม
Em bấm đồng hồ mang cho đấy bao nhiêu nhá.
ตอนนี้ 3 โมงจะครึ่งแล้ว ไป
Coi xem sao đi đi.
เดี๋ยวตกรถมาเหอะ ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะฮะ หมอกคลุ้งเลย
ฤดูหนาวยังมองไม่เห็นอะไรเลย
มันก็อาจจะลุ้นหิมะไง <laughs> ฤดูหนาว
ก็มีหิมะจริงๆนะ
หิมะตกอยู่เมื่อหลายปีก่อนแต่พี่มาไม่เจอ รถมาแล้วเว้ยทุกคน โอ้โหมันเป็นรถอย่างนี้ไม่ใช่รถแบบ VIP นะเป็นรถโดยสาร
อ่ะ
มัน
chị ơi cảm ơn chị thật nhiều nha.
รถไม่ค่อยมีอ่ะนะเดี๋ยวผมจะเดินทางไปเดียนเบียนกันนะครับทุกคนตอนนี้4 โมงกว่าๆจะ 4:20 แล้วนะครับ ทุกคนครับ ขึ้นรถมากันแล้วนะครับเดี๋ยวบอกบรรยากาศในรถก่อนมันเป็นรถเข็นผัก มากกว่าเข็นคนแล้วผมก็เลยสงสัยคุยกับมีโตว่าทำไมเมืองซาปาเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่มีรถที่เป็นรถใหญ่ๆรถนอนแล้ววิ่งไปเดียนเบียนฟูหรอเพราะว่าถามตูตู้ก็บอกว่ามันจะมีแค่รถไอเนี้ยนะผมจำได้ผมเคยขึ้นจากเดียนเบียนฟูแล้วก็มาลงที่ซาปาก็เป็นรถแบบเนี้ยแต่ก่อนคือมันขนกระหล่ำเต็มคันเลยแล้วก็ไม่มีคนนั่งไงวันนี้คือพอมีคนนั่งไม่เกิน10 คนนะครับ เนี่ยแค่นั้นเองแล้วรถก็ค่อยๆไปวันนั้นผมไปถึง เดียนเบียนมาซาปาอะไรเนี่ยมันก็เย็นมากๆแล้วอ่ะเนี่ยแล้วฝนก็ตกอย่างเงี้ยแล้วก็กว่าจะไปถึงก็อีกนาน ดูครับเส้นทางนี้ก็คือแบบนี้เลย <laughs> ผมมองทางไม่เห็นนะครับลุ้นคนขับอย่างเดียวคนขับก็ โทรศัพท์อยู่ <laughs> เดี๋ยวจะบอกเขาให้แวะเอา เสื้อให้น้องตุ๊ตู้ถ้าไทยตุ๊ตู้คงไม่ได้นานคงไม่ได้แวะกินข้าวเพราะคนน้อยไงถ้าแวะกินข้าวก็ดีได้เจอตุ๊ตู้นะครับก็หวังว่าทุกคนก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการเดินทางนะครับ ป๊อดข้างนอกนี่คือดินถล่มนะตอนนี้ โมดูฝนมันตกอ่ะเห็นเปล่า ดินสไลด์มานะโอเคเดี๋ยวนั่งรถก่อนนะครับอีกสักพักเลยตอนนี้ก็คือ 4:30 ถึงอะไรเช้าก็น่าจะมามี 5:30 6 โมง โอ้ถึงที่เดียนเบียนก็น่าจะประมาณมีถึง 3-4 ทุ่มอ่ะ อันนี้คือที่เขา ใช้น้ำน่าจะเป็นการเพาะเลี้ยงปลานะครับ ที่เขาเรียกว่าปลาสเตอร์เจียนแล้วก็ปลา
Để đầy quá trời.
แซลมอนนะครับของที่เวียดนามนะครับ เพราะว่าน้ำที่นี่เย็นมากๆ ไอ้ตรงข้างๆเป็นสายน้ำใสสวยแล้วก็ช่วงนี้น้ำเยอะมากครับนะ เดี๋ยวให้ดูนะจะเห็นน้ำไหลเนี่ยโอ้นี่บ่อปลาเต็มเลย นะปกติเราไม่ได้ออกมาตรงนี้ไงแล้วก็ ไม่ได้สังเกตไงพอตอนออกมาจาก ตรงซาปาสักประมาณ 30-40 โลนี่ถึงจะเห็นนะครับ เนี่ยทั้งนั้นเลยเลี้ยงปลานะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นน้ำธรรมชาติครับพอใช้น้ำธรรมชาติเลี้ยงปลาเนี่ย นี่รถนั่นมาตามได้เห็นไหม นะ น้ำตรงนี้ก็ทำการเกษตรได้นะครับ แต่ที่นี่คือเลี้ยงปลาสเตอร์เจียนและก็ปลาแซลมอนเพื่อจำหน่ายในตัวเมืองซาปาก็เป็นรายได้ที่ค่อนข้างดี ดูน้ำเยอะมากเลยช่วงนี้ น้ำตกก็เยอะนะครับ ดูวิวบนภูบ้านบนภูเขา
Đang cho được già đang cho được già.
มีหมอกเต็มเลยครับบนยอดเขา เข้าเขตไรเชานะครับหมอกยังคลุ้งเลยนะครับลายสวยมาก นี่ไรเชานะครับ แต่ว่าเป็นโซนนอกๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวโซนในก็น่าจะเข้าใกล้นะครับ ไอ้ตรงนี้มีการปลูกข้าวโพดด้วย แล้วก็ดอกไม้ด้วยโอ้สวยเนาะดูดิอากาศเย็นทั้งปีดูดิ ผมว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มานี่หนาวแหงหนาวมากๆเลย เสียดายกระจกมันมัวๆไปหน่อยนะไม่งั้นได้เห็นวิวสวยๆเลยนะครับเนี่ยฟ้ายังไม่มืดนะครับ ตอนนี้ก็คือ6:30แล้วนะครับ สวยมาก เข้าในเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาเสื้อไปให้น้องตุ๊ตู้ตุ๊ตู้บอกว่าตุ๊ตู้ให้ไปจอดรอตรงปั๊มน้ำมันนะครับ อันนี้บอกคนขับรถแล้วนะครับคนขับรถก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปจอดให้
Giờ mới ở Lào Cai về.
ปั๊มน้ำมันไกลตลาด
อันนี้ท้องฟ้าสว่างมากๆเลยเนี่ยคือ6:30จะ1 ทุ่มแล้วนะครับ
Tí nó về đến nhà thôi mà, từ đây về thì nhanh thôi.
ที่นี่มืดช้าแล้วก็สว่างเร็วๆตี 5ก็สว่างมากๆอาจจะไปเจอตุ๊ตู้กันนะครับตุ๊ตู้น่าจะมารอแล้ว ตุ๊ตู้กำลังมามีโต๊ะ
โอเคค่ะ
6:30จะทุ่มแล้วดูดิสว่างเลยเอาถือเสื้อหน่อย
โอ้ยเหนื่อยมาก
เดี๋ยววานให้ตุ๊ตู้หน่อยตุ๊ตู้อยู่ไหนวะเนี่ย นี่เจอแล้วนี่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 ตุ๊ตู้มาแล้ว
นั่นไงนั่นไง
ตุ๊ตู้
โอ้ยังสวยเหมือนเดิมนะ
มีน้องคนที่สองแล้วนะ
เออ รถเนี่ยก็บอกแล้วเขาบอกว่าเขาจะมาเติมน้ำมันที่นี่ไง
เอาล่ะสวัสดีครับ นี่เสื้อมอบเป็นตัวแทนมอบหน่อย
ได้
สองตัวจะเป็นแบบลายมีโต๊ะตัวหนึ่งนี่
ได้แบบเนี้ย
แล้วก็เป็นพี่ตัวหนึ่งนี่สีดำกับสีขาวสีเทา
ค่ะขอบคุณ
สีน้ำเงินสี
อุ้ย
มากเลยค่ะพี่
ดูดิทองจริงๆ คนที่สอง
Bao tháng rồi?
2 năm ngày nữa sinh rồi.
25 ngày nữa.
Ờ.
25 วันพี่เขาจะคลอดแล้วค่ะ
ดีใจด้วยเย่
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับติ
มีโต๊ะจะมีร้าน
ผู้ชาย
รถไว้เติมน้ำมันพอดีเดี๋ยวถ่ายรูปกับ
ได้แล้ว
ตู้ตู้ก่อนเดี๋ยวรถจะออกนะครับอันนี้เป็นร้านของตู้ตู้เองใช่ไหม เจ๊ตู้ตู้รวยมากถุงเนี้ยต้องเกือบเป็นพันแน่ๆเลย
ไม่ถึง
กี่ร้อย
อันนี้เหรอ อันนี้ก็น่าเป็นเงินไทยก็น่าจะเป็นประมาณ300
300 บาท
300 บาท
เจ๊ตู้ตู้คนรวยแล้ว อ่ะโอเคจะถ่ายรูปกับเจ๊ตู้ตู้กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวล่ำลาตู้ตู้กันนะก็หน่อยก็หน่อยเร็ว
คราวหน้านะ
โอเคค่ะ คลอดลูกแล้วก็
จับมือหน่อยมีหลานแล้วจับมือหน่อยเจ๊ตู้จับ
หนูไม่กล้าจับน้องอ่ะ บ๊ายบายนะ
สวย ลูกผู้หญิงป่ะ
ผู้ชาย
หน้าสวยมากเลยอ่ะ ไปแล้วนะ
ไม่มีสิวไม่มีอะไรเลยจริง
ๆขอจับมือหลานนะไม่จับมือลูกนะเอาโอเคเดินทาง บ๊ายบายตู้ตู้บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณ
ครับครับครับมีโต๊ะ จำได้ไหมละไออำเภอนี้ที่เราเคยแวะก่อนเข้าเดียนเบียน
ใช่ใช่
เป็นอำเภอที่ใหญ่มากแล้วก็เจริญอยู่นะครับเนี่ยคือยังไม่เข้าแต่ว่าเป็นเขตตัวรอยต่อแล้วนะครับ รถโดยสารแวะให้เรากินข้าวกันในช่วงเวลากี่โมงวะโอ้ย2 ทุ่มหรอ ให้มีโต๊ะสั่งนะครับผมไม่หิวเลยอ่ะผมรู้สึกผมยังอิ่มอยู่เลยพอดีผมกินมาช่วงเวลาบ่าย 2
Có con chó à?
คืออะไรจ๋อ
หนูถามจะเข้าห้องน้ำแล้วหนูถามว่ามีหมาเหรอถ้ามีหมาหนูไม่กล้า
นึกว่ามีหมาให้กินไหม <laughs> จะไม่กิน
มีไงนู่นน่ะ
ฮะ
Chị ơi, có con chó bên trong à?
คอแข็งเลย มีเมนูหมาด้วยเหรอ ดูซะเลยเป็นให้มีโต๊ะไปกินคนเดียวก็แล้วกัน มีหมูมีผัดมีแกงมีข้าวราดแกงนะครับ เนื้อหมู จริงเหรอ
Thôi chả nhắm mù áo nhắm mù chứ đó.
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มอยู่เลยเพิ่งกินมา
Anh kia bảo là anh nói tiếng biết nói tiếng Thái à?
ใช้ไตดำไหมอ่ะ เขาพยายามพูดภาษาไตดำอยู่
ไตดอน
ดอน ไปเอาเป็นไตดอนเนาะโอ้ไตดอนพูดไทยชัดกว่าไทยดำอีกแต่เป็นไตดอนน่ะ
ไตดอนไตดำ
ไตดอนก็ไตขาวไง เป็นไตดอน
ไตขาวมีแต่คุณไตดึก
นั่นแหละฟังออกนั่นแหละเป็นไตเลือด
บ้ากินไต
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วนี่ก็สาวไตดอน อ๋อนี่นะ ก็ได้อยู่นี่
เหมือนอาหารในโรงเรียนหนูเลย
ก็เนี่ยดีแล้ว มีโต๊ะกินได้พี่ก็ดีใจเมื่อกลางวันพี่กินเยอะไงมีโต๊ะมาช้ามีโต๊ะดีลาเยอะก็เลยพี่ซัดหมดก่อน อะไร
แครอทไง
เดี๋ยวเอาเป็นแครอทใช่ไหม แซ่บไหม
ไม่ใช่แครอทอ่ะ
เป็นมันฝรั่ง
คนที่ได้มาอะไร คนไทยแต่ที่นั่นอ่ะแต่ติดไทย เงินไทยลานี่ อ่ะก็ได้แค่สิเลย เนี่ย
ใช่
ฮะ
หัวไชเท้า
ผักกาดหวานแน่
ผักกาดหวาน ดูเรื่องผักกาดหวานหัวไชเท้าไง
ผักกาดหวาน
เออใช่ใช่เออพูดฟังออกนะเขาไทยดอน อ่ะชิมน้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อย
ไม่กล้าชิมอ่ะ
ชิมดิ พี่จะถามน้องเขาว่าเรื่องน้ำซุปอะไรเนี่ย
ไม่กล้าชิมอ่ะ
ชิมไปแล้วไงไม่กล้าชิม
<laughs> ชิมไปแล้ว
น้ำซุปผัก
ใช่ผักบุ้ง
เออ
นี่ไงน้ำซุปของเขาก็ไม่มีอะไรไม่มีเกลือไม่มีชูรสไม่มีอะไรเลย
อันนี้น้ำซุปอย่างอ่ะ
เป็นน้ำที่แบบเอาผักเนี่ยต้มเนี่ย
น้ำต้มผัก
อันส่วน
ซุปผักเนาะ
แล้วก็ผักอันนี้ก็แค่ ไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีเกลือไม่มีอะไรเลย
คือผักต้มเฉยๆแล้วก็จิ้มกับน้ำปลา
อืม
ต่อกันไหนบ้าง
ให้มะนาวด้วย
Cho vào ở đâu đấy? Chị cho vào đâu?
ยี่กินผักต้มได้อยู่ถามว่าหิวไหมก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ก็นิดๆได้อยู่ อ๋อกินอาหารลงอาหาร ตอนแรกว่าไม่กินนะครับ เห็นมีโต๊ะ
จะดูน่าอร่อยใช่ไหม
กินได้ก็กินเพราะว่ามันจะมีไก่มี
ปลา
ปลาแล้วก็จะมีหน่อไม้ แล้วก็มะเขือดอง อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
คล้ายๆบักเส้นดอง มีโต๊ะลองกินปลาไหม
ปลาอะไร
เนี่ย
ปลาอะไรเนี่ยปลาแซลมอนเหรอ น่าจะไม่ใช่นะ
ปลาในปลาในปลาเนี่ยปลากินหญ้า
ปลาในปลาในเออ ปลาในหนอง
เขาสวยนะ
สวยแล้วก็พูดไทยเก่งมาก
พูดชัดด้วยเขาบอกเขาพูดทำนองไทยลื้ออ่ะ
ใช่
อืม อร่อย
ต้องบอกว่าภาคเหนือของเวียดนามนี่จะมีคนไทยดำเยอะมาก เขาพูดภาษา ลาว ภาษาไทยดำรู้เรื่องเลย
อันนี้ไก่นะ
ไก่เน้น
อืม
ๆ ลองชิมหน่อไหม อันนั้นจะเป็นหน่อดองหรือเปล่า
อืม หน่อต้มแกง ไก่เยอะมาก
ต้มใส่น้ำซุปอะไรไม่รู้
แกงหน่อแหละ
แกงหน่อ แต่ไม่มีอะไรเลยแค่หน่ออย่างเดียว
อืม
เขาไม่ค่อยใช้เครื่องอะไรเยอะแบบทุกคนคนเวียดนามเขา
เขา
ผิวพรรณเขาก็เลยสวยมาก
ทำสไตล์แบบบ้านๆแบบที่เขาทำแหละ ก็คือเขาทำแบบใส่แค่เกลือกับชูรสไม่ได้ปรุงแต่งมาก รสชาติมันก็ ดูดีนะ
อือฮึ
อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยอะเดี๋ยวจะกินก่อนนะครับ คลิปนี้ก็เลยเป็นการว่าเริ่มกินตั้งแต่เดียนเบียน แล้วก็มาถึง ไม่ใช่ดิ
สปาไง
เดียนเบียนนี่คือกินอาหารอย่างเดียวเลยก็ไม่ทำอะไรเลยฝนตกอย่างเดียวมันไปทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ไง
ตอนแรกว่าจะชวนมิโต้ไปดูน้ำตกไอ้ตรงที่เป็นทางออกตรงซาปาสวยนะ
สวยมาก
น้ำเยอะมากตลอดทางอ่ะแล้ว ตอนแรกตอนที่พี่มาครั้งก่อนคือมันมีน้อยอะอันนี้คือมีเต็มเลยอะแบบ อลังการงานสร้างมากเลยเสียดายไงถ้าฝนไม่ตกพี่พามิโต้มาขี่รถเล่นครึ่งวันก็ทันเพราะว่ารถมารับเรา
ใช่4 โมง
4 โมงกว่าครึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรนะถึงแน่นอนเพราะว่าจองที่พักแล้วก็น่าจะไม่มีปัญหา
ใช่
อ่ะกินก่อนเดี๋ยวเดินทางนะครับ
อาหาร
เดียนเบียนฟู นี่ป่ะ ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
Hello.
เออถึงแล้วเว้ย อ๋อเที่ยงคืนครึ่งว้าว
สุดท้ายเป็นอันแน่ออนทั
จะว่าจะได้เอ้ย
ไม่ใช่ของที่เราพักปะ
วร์
นี่ไงซ้ายมือนี่ไง
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรามีทางออกไกลแค่ไหน
เป็นการเดินทางที่ทรหดมาก
ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรามีใจรักกันยังไง
หนีฝนจากซาปา
มีเพียงตัวเราที่พร้อมจะซ่อมและทำต่อไป
บ๊ายบาย หลับมาด้วยกันนอนมาด้วยกันครับ
ตราบใดที่หายใจจะพร้อมจะทำให้ฝันให้เป็นจริงแค่ไหนไม่รู้
สุดจัดเลยเนี่ย เขายังต้องไปส่งลูกค้าอีกหนึ่งคนนะครับในรถแต่เราจะพักแล้วนะครับ
เธอแค่หยุดความฝันตรงนี้ไว้ ยาวไกลไม่อาจดูเหมือนว่ามันจะไกลตา
ก็เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับไม่ไหวแล้วมีโต๊ะเรา
เรียกหาร้องหาหนทางในการกลับมา ฉันพร้อมนำพาให้พบความสุขใจ